ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นักวิศวกรรมชาวเยอรมันชื่อเฮอร์แมน เซอร์เกน เสนอแผนการที่อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาล โครงการแอตแลนโทปา คือการสร้างเขื่อนขนาดยักษ์สามแห่ง เพื่อปิดกั้นทางน้ำเข้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จากมหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลดำ ผลลัพธ์ที่ต้องการเพื่อให้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจะแห้งลง เกิดพื้นที่ดินใหม่ขนาด สองจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตร และยุโรปกับแอฟริกาจะเชื่อมต่อกันเป็นซูเปอร์คอนติเนนต์ใหม่ แต่แผนการนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เพราะปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีที่ยังไม่พร้อม และท่านผู้นำสูงสุดอย่างพี่หนวดจิ๋มไม่สนใจสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ระบบนิเวศ ภูมิอากาศ และการคมนาคมทางทะเลจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่เรารู้จักอาจหายไป ไม่มีชายหาด ไม่มีน้ำทะเลใสๆอีกต่อไป เรื่องนี้ทำให้เราต้องหยุดคิด ธรรมชาติมีพลังที่เราอาจไม่เคยเข้าใจทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยอาจส่งผลกระทบใหญ่หลวง แล้วคุณล่ะ คิดว่ามนุษย์ควรควบคุมธรรมชาติ หรือปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีของมัน